กราบสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่ช่องนะคะ เจนิดเลือก Channel กับช่องนะกูรูมดแดงนั่นเองนะคะช่องสำหรับไว้ลงเกมให้เพื่อนๆได้ศึกษาดูใจกันนั่นเองนะคะวันนี้เราก็อยู่กับเกมพี่วัวเหมือนเดิมเลยนะคะกับค่ายโมฟัน AMB ค่ายยักษ์ใหญ่นะหลายพันเกมให้เลือกนั่นเองนะคะ ใครนะถนัดเกมไหนก็เล่นเกมนั้นแต่จะบอกเลยว่าเกมอันดับหนึ่งตัวท็อปเลยเนี่ยนะคะที่แตกดีจริงๆเนี่ยแตกง่ายมากๆเนี่ยก็ต้องยกให้พี่วัวตัวทองของเรานั่นเองแจกโชคทองนะคะ ก็บอกไปหลายคลิปหลาย เทคนิคหลายคลิปแล้วนะคะว่าในการเล่นเนี่ยอันนี้กด bet 5 บาทนะคะนี่เริ่มที่5 บาทก่อนนะคะว่าวิธีการเล่นกับทริคเนี่ยนี่บอกไปหลายคลิปแล้วเนี่ยก็สามารถให้ย้อนกลับไปคลิปเก่าๆไปดูได้กับเทคนิคที่ทำให้พี่วัวกระโดดนะคะแล้วก็แจกโบนัสให้เรานั่นเองนะคะ ใครที่จะให้นิดมาพูดทุกทิปทุกคลิปก็ไม่ไหวนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ช่วยกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆให้นิดด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าหากชอบคลิปนี้นะ เพิ่มเบ็ดเป็น10 บาทละ นี่แนะนำนิดนึงค่ะถ้ากดไประหว่าง10 นาทีเนี้ยมันไม่แตกเลยก็อย่าไปเล่น ก็คิดซะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่แจกนะคะถ้า10 นาทีนี้ไม่แจกก็คืออย่าไปกดนานอย่าไปกดย้ำนะเพราะว่ามันจะดูดคืนนั่นเองมันจะดูดเงินเราไปเยอะมากแล้วก็ดูดจนหมดเลยเพราะฉะนั้น ถ้า ภายใน10 นาทีเนี่ยเกินไปแล้วเนี่ยก็อย่าไปเล่นนะคะอย่าไปเล่นเลยเลือกไปเล่นเกมอื่นหรือเลือกไปเล่นเชียร์วงเชียร์บอลบาคาร่าอะไรที่ถนัดนะคะอย่าไปเล่นนะเพราะว่ามันดูดเยอะมากมายเลยสำหรับเกมนี้นะคะเนี่ยกดมันจริงๆกดมันจริงๆแล้วก็หลอกเก่งจริงๆสำหรับพี่วัวทำท่าจะกระโดดแบบเนี้ยนะชูมือขึ้นมาเนี่ยไปไปไปกำลังจะไปนะอะไรแบบนี้นะแต่จริงๆคือหลอกมากมายยิ่งถ้าขึ้นเป็นตัวทองเราไม่กระโดดขึ้นมาแจกโบนัสให้แตกเนี่ยก็คือแบบดูดเยอะมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเทคนิคดีๆคลิปดีๆนะคะบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วทำอย่างไรนะคะให้พี่วัวกระโดดออกมาแล้วให้โบนัสมันปั่นมันแตกขึ้นมาเนี่ยทำยังไงนะคะก็เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมหลอกอีกแล้วหลอกอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไปดูว่าเทคนิคยังไงดูไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะว่าเทคนิคมันยังไงนะคะ เห็นไหมมันก็จะดูดเยอะมาก แต่ว่าอันเนี้ยคือในเวลามันยังไม่ถึง10นาทีนะคะ นิดก็จะกดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ ถ้าครบแบบ10นาทีแล้วมันไม่แตกก็คือจะลงคลิปเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูนิดนึง ว่ามันเป็นเกมที่ตัวท็อปจริงๆ อันดับหนึ่งจริงๆนะตอนนี้ที่ไม่ว่าจะกดเวลาไหนเล่นเวลาไหนมันก็แตกทุกช่วงเวลานะคะ แล้วยิ่ง bet เยอะยิ่งแตกเยอะ นี่เคยกด bet หลัก 2,000 แตกมาแล้วนะคะ ถึงหลักแสน เพราะฉะนั้นการแจกโบนัสของเขานี่เยอะมากในเกมนี้นะคะ เยอะจริงๆ เยอะกว่าเกมอื่นนะ การันตีเลยเยอะกว่าเกมอื่น แตกเป็นแสนนะคะ กับ bet 2,000 กดไปเรื่อยๆนะคะ นี่มาแล้ว คูณ10 คูณ10 แหม หลอก เห็นไหม ทุกคน มันหลอกเรา <laughs> มันหลอกเก่งมากอ่ะ พี่วัว เพราะฉะนั้นจะเพิ่ม bet เพิ่ม bet ไปเรื่อยๆ เพิ่มอีก มันหลอกเรา เราต้องหลอกมัน หลอกมันบ้างนะ อย่าให้มัน กินเรา ไปหมด เพราะฉะนั้นต้องหลอกมันบ้างนะคะ อ่ะ บิ๊กวิน ได้เท่าไหร่ 800 น้อยไป <laughs> น้อยไป โลภมาก จะเอาอีก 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 พี่วัว จะเอาอีก อ่ะ เพิ่ม 200 แม่งไปเลย นะคะ เบส 200 ดูซิจะแตกไหม ต้องเอาให้ได้นะ เอาให้ได้ เอาให้โดน เอาให้แตกจริงๆ ไม่แตกไม่ยอม อ่ะ พี่วัว เริ่มหัวร้อนแล้วเหมือนกัน หัวร้อนแล้วเหมือนกันพี่วัวจ๋า เพราะฉะนั้นพี่วัวนะต้องโดนเจนิสจัดการ <laughs> อ่ะ มาอีกไหม เอาสิ เอาสิ ให้งบอีก 2,000 อ่ะ เพิ่มไป 400 เลย 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 2,000 จริงๆ ใช้งบ 2,000 จริงๆค่ะ มันหลอกไหม ไง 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 หลอกอีกไหม หลอกอีกไหม พี่วัวจ๋า หลอกอีกไหม จะหลอกอีกไหม จะหลอกอีกไหม เหยียดแค่ถ้าหลอกอีกก็คือต้องลงคลิปจริงๆ ไม่หลอกเว้ยเฮ้ย ไม่หลอกแต่จริงๆทุกคนค่ะ แต่จริงๆ บิ๊กวิน เดี๋ยวดูแล้วกันว่ารอบนี้เท่าไหร่นะคะ นะนิดกดไปทั้งหมด 4 ครั้ง ก็คือ 2,000 นะ รอบหลังครั้งละ 400 นั่นเองนะคะ สี่ห้า สี่ห้า 20 2,000 กดไป 5 ครั้งนับเนาะเมื่อกี้เนาะ ดูว่ามันแตกเท่าไหร่ โอ้โห 36,000 เย็ดแค่แตกเยอะมากลงทุนแค่ 2,000 ได้มา 36,000 โอเคไปแล้วจบคลิปนี้ไปแล้วค่ะนะได้แล้วบวกแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ